ห้างเซ็นทรัลและห้างโรบินสันผนึกกำลังกรมป่าไม้ชวนคนไทยร่วมภารกิจปลูกต้นไม้ 100,000 ต้น เพิ่ม green space กว่า 490 ไร่ทั่วประเทศ กับแคมเปญ CENTRAL ROBINSON Love the Earth 2023 พร้อมชวนดารารักโลกเต้ยจรินพร ท็อปพิพัฒน์ร่วม kick off แคมเปญต้อนรับวันสิ่งแวดล้อมโลก เนื่องในวันสิ่งแวดล้อมโลก 5 มิถุนายน 2566 ห้างเซ็นทรัลและห้างโรบินสันในเครือเซ็นทรัลรีเทล จัดแคมเปญ CENTRAL ROBINSON Love the Earth 2023 ผนึกกำลังกรมป่าไม้ชวนคนไทยทั่วประเทศ ร่วมภารกิจเพิ่มพื้นที่สีเขียวปลูกต้นไม้ 100,000 ต้น ในพื้นที่ราว 490 ไร่ เพื่อคืนสมดุลให้กับสิ่งแวดล้อม ซึ่งเป็นการแก้ปัญหาที่ตรงจุดและยั่งยืนที่สุด รวมทั้งเดินหน้าสานต่อ 4 Green Mission รักโลก 1. Say no to plastic bag งดการแจกถุงพลาสติก 2. รณรงค์ให้ใช้วัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมในห้างทั่วประเทศ 3. ร่วมกับเซ็นทรัลเดมเปิดพื้นที่สนับสนุนจำหน่ายสินค้าชุมชนที่ผลิตจากวัสดุในพื้นถิ่น และสนับสนุนสินค้าที่มีกระบวนการผลิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และ 4. ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของเซ็นทรัลกรุ๊ปเพิ่มพื้นที่สีเขียว 50,000 ไร่ทั่วประเทศ ภายในปี 2573 พร้อมร่วมกิจกรรมรักโลกมากมายตลอดเดือนมิถุนายน 2566 ที่ห้างเซ็นทรัลและห้างโรบินสันทุกสาขาทั่วประเทศค่ะ
ค่ะก็วันนี้มาร่วมงาน Central Robinson Love the Earth ค่ะ ก็เป็นแคมเปญที่ทาง Central กับ Robinson อยากที่จะเพิ่มพื้นที่สีเขียวค่ะ จะปลูกต้นไม้ถึง 100,000 ต้น เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวกับร่วมกับกรมป่าไม้ค่ะ
ครับ
ก็มาร่วมงานรู้สึกว่าดีใจมากๆที่เหมือนผู้ประกอบการรายใหญ่ ได้คิดแล้วก็ทำในสิ่งที่มันน่าจะ impact กับประเทศเราจริงๆอะไรเงี้ยค่ะในเรื่องของแบบการปลูกต้นไม้ดักฝุ่นหรืออะไรต่างๆ มันก็เป็นหนึ่งอย่างในการช่วยสิ่งแวดล้อม
ครับสิ่งแวดล้อมกับชีวิตประจำวันของเรามันสำคัญขนาดไหนต้องสำคัญ
สิ่งแวดล้อมกับชีวิตเราสำคัญมากๆอยู่แล้วค่ะ ทุกคนน่าจะเห็นอยู่แล้วว่า ตอนนี้โลกมันรวนมากๆอะค่ะ ก่อนหน้านี้อาจจะยังไม่ได้เห็นกันชัด แต่ตั้งแต่เริ่มมี PM 2.5 ตั้งแต่มีภาวะโลกรวนต่างๆ เรื่องมลพิษใดๆอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่า คนน่าจะเห็น Impact นี้จริงๆแล้วแบบเรื่องแบบ อุณหภูมิโลกปรับแล้วน้ำแข็งละลายนู่นนี่นั่นคือมันเกี่ยวพันกันไปหมดเลยค่ะก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เราต้องทำอะไรแล้วจริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็มันเป็นแค่ประชาชนตัวเล็กๆก็ไม่ได้แล้ว แล้วก็พอวันที่ผู้ประกอบการลุกขึ้นมาทำอะไรแบบนี้เต้ยรู้สึกว่ามัน impact ได้มากๆเลยค่ะ
อ่ะ
อย่างวิธีการง่ายๆดีกว่าอยากให้แนะวิธีการง่ายๆหน่อยในการแบบเป็นหนึ่งกำลังในการช่วยโลก
ค่ะ วิธีการง่ายๆเหรอคะเต้ยรู้สึกว่า ตอนเนี้ยมองมันเป็นเรื่องสนุกค่ะ เพราะว่ามันมีหลากหลายวิธีการแล้วแต่ว่าแต่ละคนอินแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยคือ มันหลากหลายมากๆแล้วนะทุกคนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ว่าจะไอเรื่องการช็อปไม่รับถุงเนี่ยเต้ยรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติแล้ว มันเริ่มจะเป็นเรื่องปกติของคนในสังคมแล้วก็คนเริ่ม educate เริ่มได้เรียนรู้เรื่องราวเหล่านี้ไปแล้ว แล้วก็ทุกคนก็ร่วมมือกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือจะเป็นเรื่องแบบอันนี้สำหรับเต้ยนะ เต้ยรู้สึกว่า ส่วนของเต้ยมันคือการ สร้างสรรค์แบบนำเสนอเรื่องสร้างสรรค์นะคะในสิ่งที่เต้ยแบบอิน แล้วก็สิ่งที่เต้ยทำอย่าง EEC หรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องเต่ามะเฟืองของเต้ยมันก็เป็น part หนึ่งที่คิดว่ามันสามารถช่วยให้คนหันมาสนใจเรื่องนี้ได้
อ่ะสุดท้ายฝากแฟนๆให้สนใจเรา
ได้ค่ะก็ สำหรับใครที่ชอบมาช้อปปิ้งอยู่แล้วนะคะ ก็ห้างเซ็นทรัลแล้วก็โรบินสันทั่วประเทศเลยนะคะเขาก็มีจัดกิจกรรม Central Love the Earth อยู่นะคะโรบินสันด้วยนะคะ ก็ลองเข้าไปร่วมกิจกรรมได้นะคะ เพื่อที่จะร่วมกันปลูกต้นไม้ทั้งหมด 100,000 ต้นค่ะ
ครับ